มีเรื่องด่วนน่ะทิพ พอคุยได้มั้ย ทิพ ตอบหน่อยได้มั้ย เรื่องด่วนจริงๆ จ้า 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 มาแล้ว มาแล้ว ขอโทษที ฉันเพิ่งเห็นข้อความน่ะ เกิดอะไรขึ้นหรอ แอนดรอยด์ที่ร้านเหมือนจะมีปัญหาน่ะ อย่าบอกนะว่า มันเสีย ไม่ยอมทำตามคำสั่งหรอ มันทำเกินหน้าที่เลยต่างหาก สั่งไม่ได้เลย อะไรกันเนี่ย มันไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อนเลยนะ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งส่งเข้าศูนย์เช็กสภาพแล้วแท้ๆ จะรู้มั้ยเล่า ก็ตอนนี้มันมีปัญหา ปกติถ้าแอนดรอยด์มีปัญหา มันน่าจะส่งข้อมูลให้ศูนย์อัตโนมัตินี่นา แต่มันเสียมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ ฉันจะลองติดต่อไปที่ศูนย์ดูนะ แล้วนี่เธอไม่ได้บาดเจ็บอะไรตรงไหนใช่มั้ย Lucian อืม ไม่เป็นไร ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ จ้ะ ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ระวังตัวด้วยนะ ถ้ามันเสียการควบคุมแบบนี้ มันอาจจะวิ่งชนเธอหรือทำโน่นนี่แตกก็ได้นี่นา เธอยิ่งเป็นแผลเลือดออกได้อยู่ด้วย แย่จังเลย ตอนนี้ฉันควรไปอยู่ข้างๆ เธอแท้ๆ เธอยุ่งอยู่นี่นา ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ ฉันนี่โชคดีจังเลยที่มีเธอคอยเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้ ทางศูนย์ส่งข้อความอัตโนมัติตอบมาแล้วล่ะ เขาบอกว่าแอนดรอยด์ที่เสียจะมีไฟสีแดงขึ้นที่ปุ่มเหนือหน้าผาก ให้สแกนลายนิ้วมือที่ปุ่มนั้นเพื่อหยุดการทำงานชั่วคราว จากนั้นแอนดรอยด์จะส่งข้อมูลไปที่ศูนย์ แล้วเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับไปเมื่อแก้ไขปัญหาเสร็จสิ้น หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ประมาณนี้อะ งั้นเธอก็แค่ อะ ว่าแต่แอนดรอยด์ทุกตัวในร้านลงทะเบียนไว้ในชื่อเจ้าของร้านนี่นา งั้นต้องใช้อัตลักษณ์ของเธอยืนยันคำสั่งเท่านั้นน่ะสิ ใช่ รู้งี้ ฉันบันทึกข้อมูลของเธอเพิ่มเข้าไปไว้ด้วยก็ดี เอางี้นะ ฉันจะรีบเคลียร์ธุระทางนี้ให้เสร็จ คงใช้เวลาอีกไม่นาน แล้วฉันจะรีบไปทันทีเลย ระหว่างนี้เธอช่วยดูแลลูกค้าแล้วก็ปิดร้านชั่วคราวไปก่อนนะ ฉันไม่อยากให้ทั้งลูกค้าทั้งเธอเป็นอันตราย ถ้ายังไงก็ให้พวกเชฟวางมือในครัวมาช่วย มาช่วยไปก่อน บอกเลยว่าฉันจะจ่ายค่าจ้างพิเศษให้ ได้ ๆ ฉันจะหาทางแก้ปัญหาไปก่อนนะ ขอบใจมากเลยนะ Lucian งั้นแค่นี้ก่อนนะ ฉันจะรีบเคลียร์ธุระให้เสร็จ จะได้รีบไป เจอกันจ้ะ